พี่น้องมื้อนี้ก็เป็นเมนูลาบปลานะครับ ปลาป้อมนะครับมื้อนี้ครัวแม่บ้านนะครับกำลังทำ
อืม
ปลาป้อมนะครับ นี่เดี๋ยวสิซูมทุกคนให้เห็นเด้อปลาป้อมเป็นแบบนี้ มันคือโตมันคือตอนใหญ่แท้ปลาป้อมโตใหญ่ๆคือปลาบึกนี่บ่
อืม
มันสิเป็นไข่ปลานะพี่น้องนะครับ เป็นเมนูเมหยังแม่กำลังฟักนะครับ ฟักเนื้อปลา ตัวต้มอิหยังล่ะแม่น่ะ
น้ำลวก
มันคือปลาอันนั้นนี่คือปลาแซลมอนนี่
อืมบ่มีกลาง
ลาบปลาเหรอ
อืม
มันมีก้างน้อยๆบ่
บ่
มีแต่ก้างใหญ่ๆติ
อืมเอา
ก้างก้างอันตรงกลางมันหรือว่าก้างแหลมๆน้อยๆหมู่น้อยๆก็บ่มีติ
ตรงกลางจั่งซี้ บ่
<coughs> เดี๋ยวทุกคนเบิ่งนี่เด้อก็เป็นแบบครัวแบบบ้านๆนะครับก็สิรกจักหน่อยหนึ่งก็อย่าว่ากันเด้อข้อยบอกอีให้อีพ่อเลาเฮ็ดช่อง YouTube อยู่
ไปบ่ต้อง
อันนี้ก็ต้มน้ำไว้เด้อครับ อิหยังก่อนนะแม่
บ่ต้องถ่าย
ก็เป็นการฟักปลาแต่ว่าอันแล้วบ่แล้วนี่ก็จั่งว่ากันเด้อพี่น้องก็สิถ่ายส่ำนี้ล่ะเด้อ ให้ได้เห็นนิดนิดหน่อยหน่อย